หมอชิตสะเทือนจู่ๆพระเอกตัวท็อปโผล่ช่องอื่นไม่ทันตั้งตัวหรือไม่ต่อสัญญาเล่นเอาแฟนๆช่องเจ็ดถึงกับอึ้งรับประทานกันไปเลยทีเดียวหลังปรากฏว่าพระเอกหนุ่มโก้ วศินซึ่งเป็นหนึ่งในพระเอกดาวรุ่งที่ช่องเจ็ดดันมากที่สุดอยู่ๆก็โผล่ไปออกรายการร้องข้ามกำแพงของช่อง เวิร์กพอยต์ เป็นเหตุให้ชาวเน็ตถกเถียงกันซิงแซ่ว่าหนุ่มโก้หมดสัญญากับช่องเจ็ดแล้วหรือซึ่งหากเป็นเรื่องจริงเคสของหนุ่มโก้นั้นถือเป็นอะไรที่แฟนช่องเจ็ดเสียดายไม่น้อยเพราะเจ้าตัวฝากผลงานการแสดงที่น่าประทับใจเอาไว้หลายเรื่องโดยเฉพาะละครเรื่องปางเสน่หาที่เพิ่งลาจอไปอย่างไรก็ตามคงต้องรอฟังการคอนเฟิร์มแบบชัดๆจากปากหนุ่มโก้กันอีกครั้ง